สวัสดีค่ะ One day trip EP ที่ 1 นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดป่าภูก้อนอำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีค่ะ นี่คือบรรยากาศระหว่างการเดินทางของพวกเรานะคะ อยากบอกเลยว่าสวยมาก ตอนนี้ถึงทางเข้าวัดป่าภูก้อนแล้วนะคะ อยากให้พี่ๆน้องๆได้ดูเลยค่ะว่าบรรยากาศดีเวอร์ ถึงแล้วนะคะพี่ๆวัดป่าภูก้อน ส่วนนี้คือวิหารพระนอนค่ะ อยู่ด้านบนสุดของวัดนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในวิหารของพระนอนค่ะ อยากบอกว่าเข้ามาข้างในแล้วเย็นมาก ขอจบคลิปไปกับวิวภูเขาสวยๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คลิปหน้าอยากให้ไปที่ไหนคอมเมนต์ได้เลยค่ะ